Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานให้เป็นไฟฟ้านะครับ และจะนำเสนอเทคโนโลยีอื่นๆที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องการต้องการไฟฟ้าครับ โดยเราจะเริ่มบอกก่อนเลยนะครับว่าพลังงานนั้นมีหลากหลายรูปแบบและสามารถเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกหลากหลายรูปแบบก็ได้ในครั้งเดียวครับ พลังงานนี้เกิดจากการเปลี่ยนรูปที่เกิดจากการเปลี่ยนรูปนั้นจะมีค่าเท่ากับพลังงานเดิมที่เปลี่ยนไปตามกฎ การอนุรักษ์พลังงานครับ พลังงานไม่อาจสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายให้หมดไปได้ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ครับ
เราสามารถแบ่งพลังงานออกเป็น หก รูปด้วยกันตามลักษณะที่เห็นได้ชัดเจน ได้แก่ หนึ่ง พลังงานเคมี สอง พลังงานความร้อน สาม พลังงานกล สี่ พลังงานไฟฟ้า ห้า พลังงานแสง หก พลังงานนิวเคลียร์
ทั้งหกรูปแบบทางพลังงานนี้ครับสามารถเปลี่ยนไปได้โดยวิธีต่างๆ กับพลัง พลังงานทั้งหลายจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีวัตถุเป็นองค์ประกอบ พลังงานในโลกนี้ไม่มีการสูญหายหรือเกิดขึ้นมาใหม่ นอกจากจะเปลี่ยนรูป หรือพลังงานจะหายไปโดยที่ไม่มีวัตถุเกิดขึ้น และพลังงานจะเกิดขึ้นโดยไม่มีวัตถุหายไปครับ และต่อไปเรานะครับเราจะมาไปเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทั้งหมดรูปแบบนี้ ในการขยายความว่าจะมีลักษณะยังไง รูปแบบยังไงนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
พลังงานเคมี พลังงานเคมีเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสารต่างๆ โดยอยู่ในพันธะระหว่างอะตอมในโมเลกุล เมื่อพันธะแตกสลาย พลังงานจะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของความร้อนและแสงสว่าง ตัวอย่างเช่น พลังงานเคมีที่อยู่ในอาหาร พลังงานที่ถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่ มีโครงสร้างทางเคมีที่ต่างกัน เมื่อใช้ในปริมาณเชื้อเพลิงที่เท่ากัน จึงทำให้ความร้อนไม่เท่ากัน ซึ่งก๊าซธรรมชาตินั้นให้ความร้อนมากกว่าน้ำมัน และน้ำมันก็ให้ความร้อนมากกว่าถ่านหิน ซึ่งถ่านหินเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พลังงานเคมีนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพลังงานสะสม พลังงานความร้อน แหล่งกำเนิดพลังงานความร้อน มนุษย์เราได้พลังงานความร้อนมาจากหลายแห่งด้วยกัน เช่น จากดวงอาทิตย์ การเผาไหม้ของเชื้อเพลิง พลังงานไฟฟ้า พลังงานนิวเคลียร์ นอกจากนี้แล้วพลังงานความร้อนยังสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้อีกด้วย หน่วยที่ใช้วัดปริมาณความร้อนคือแคลอรี่ หรือใช้เครื่องมือที่เรียกว่าแคลอรี่มิเตอร์ พลังงานกล พลังงานกลเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ของวัตถุ แบ่งออกได้เป็นสองประเภท ได้แก่ พลังงานศักย์และพลังงานจลน์ โดยพลังงานศักย์เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุ ซึ่งเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุ ที่มีการยืดหยุ่นได้ เช่น พลังงานที่สะสมในสปริง ในแถบยาง หรือหนังสติ๊ก เป็นต้น อีกสามข้อสุดท้ายนะคะ ให้คุณรัชชานนท์รับช่วงต่อจากฉันเลยค่ะ พักรับชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
หายไปแล้ว
อะไรกันอะอะอะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย เอาเอาพูดกันเนี่ยไม่ได้รื่นหูเลย เนี่ยฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
เถียงเหรอ
เปล่า
ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกันน่ะ
หยุดเลย
อะไรนะ
หูตึงหรือเปล่า
อ้าวเปล่า
ชุ่มคอซะอย่างพูดอะไรก็รื่นหูขึ้นเยอะ
เถียงเหรอ
ทำงี้ไปคบบ้างเนี่ย
โฉมใหม่ฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน เย็นชุ่มคอ
จริงๆ
ขอบคุณมากๆนะคะนางสาวปัญชลี ฉันจะมารับช่วงต่อจากคุณเองนะคะ อีฉันชื่อนายรัชชานนท์ศรีบัวบุญ จะมารับช่วงต่ออีกสามข้อสุดท้ายนี้เอง พลังงานจากการแผ่รังสีนะคะ เป็นพลังงานที่มีในรูปแบบของคลื่น แสง ความร้อน คลื่นวิทยุ อินฟราเรด อัลตราไวโอเลต รังสี เอ็กซ์ รังสีคอสมิก สิ่งมีชีวิตที่ต้องอาศัยพลังงานในรูปแบบนี้นะคะ ในกระบวนการที่สำคัญต่างๆ เช่น การมองเห็น การสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นต้นนะคะ อาจสรุปได้ว่าเป็นเป็นพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งพลังงานรูปแบบนี้มีบทบาทต่อความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิต และอาจจะได้พลังงานที่ได้จากดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ พลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน หรือประจุไฟฟ้าในช่วงเวลาหนึ่ง โดยผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ พลังงานที่ได้จากปฏิกิริยาเคมีแบบหนึ่ง อาจมีผลให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นได้ และกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้จะไหลผ่านเข้าสู่ความต้านไฟฟ้า ผลจากกระแสไฟฟ้าดังกล่าวนะคะ อาจจะก่อให้เกิดผลต่างๆ เช่น ก่อให้เกิดอำนาจแม่เหล็กนะคะ และก่อให้เกิดความร้อนหรือแสงสว่างเป็นต้นนะคะ ครับ พลังงานนิวเคลียร์เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว เป็นพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของกัมมันตรังสีนะครับ ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติ โดยการเกิดฟิวชั่นนะครับของนิวเคลียร์มีหลักอยู่ว่าธาตุเบาๆนะครับ ตั้งแต่สองธาตุขึ้นไปสามารถรวมตัวกันให้กลายเป็นธาตุใหม่ได้ ซึ่งหนักกว่าเดิม ส่วนการฟิชชั่นนะครับ เกิดจากการ จะเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างการยิงอนุภาคบางชนิดกับนิวเคลียร์ของธาตุหนักๆนะครับทำให้นิวเคลียร์นะครับของธาตุแตกหนักแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนนะครับเป็นธาตุที่เบากว่าเดิม และขนาดเกือบเท่าๆกัน เสร็จละไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานชลีสุขเกิดนะคะ มารับช่วงต่อจากคุณธรรมธรและคุณธนโชติค่ะ
ก็นั้นในช่วงเวลาสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ เราจะขอนำเสนอเทคโนโลยีที่จะมาช่วยในการแก้ปัญหาในการต้องการไฟฟ้านะครับ โดยเราจะขอนำเสนอทั้งหมดสองตัวอย่างนะครับ
เซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ เป็นสิ่งประดิษฐ์กรรม ทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอุปกรณ์สำหรับ เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยการนำสารกึ่งตัวนำ เช่น ซิลิคอน ที่มีราคาถูกที่สุด และมีมากที่สุด บนผืนโลกมาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อผลิตให้เป็นแผ่นบางบริสุทธิ์
ในรูปแบบสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกังหันลมนะครับ กังหันลมคือเครื่องจักรอย่างหนึ่งที่สามารถรับและแปลงพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมให้เป็นพลังงานกลได้ และนำพลังงานกลมาใช้เพื่อสูบน้ำโดยตรงและผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า การพัฒนากังหันลมเพื่อเอานำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สมัยยุคอียิปต์โบราณจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ โดยการออกแบบของกังหันลมจะต้องอาศัยความรู้ทางด้านพลศาสตร์ของลมและวิศวกรรมศาสตร์ในแขนงต่างๆ เพื่อ ให้ได้กำลังงาน และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ของเทคโนโลยีกังหันลมครับ กังหันลมสามารถแบ่งออกตามลักษณะการจัดวางแกนของใบพัดได้สองรูปแบบนะครับ หนึ่ง กังหันลมแนวแกนตั้ง เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนและใบพัดตั้งฉากการเคลื่อนที่ของลมในแนวราบ สอง กังหันลมแนว แกนนอน เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนขนานกับการเคลื่อนไหวของลมในแนวราบ โดยมีใบพัดเป็นแนวตั้งฉากรับแรงลมครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดปุ่มกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมเข้าครัวไป subscribe กันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ครับไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ส่วนพลังงานจลน์เป็นพลังงานที่ เป็นพลังงานของวัตถุที่วัตถุเคลื่อนที่ พลังงานศักย์มีสองชนิด พลังงานศักย์ยืดหยุ่น และพลังงานศักย์